สวัสดีนะจ๊ะ มื้อนี้สิมายำตีนไก่กินพี่น้อง ตีนไก่ที่ฝรั่งเศสนี่เขาจะมีขายแบบนี้แล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เล็กๆ แล้วก็ยำได้เลย เฮาก็เตรียมล้างผักหอม ผักหอมอยู่ฝรั่งเศสนี่ถูกที่สุดพี่น้อง ยิ่งช่วงนี้นะคะ สามมัดสี่มัดยูโรเดียวพี่น้อง ก็จะมีสะระแหน่ ต้นหอม ใบม่อนแหน่ แล้วก็หอมบัวนะจ๊ะ นี่ เฮาเตรียมแช่น้ำไว้ แล้วเฮาก็จะมาหั่น แล้วก็เอามายำ ชีวิตเมืองนอกบ่ต้องเฮ็ดหยังให้มันยุ่งยากพี่น้อง แบบแม่บ้านทันสมัยเนาะจ้ะ เฮาก็จะมีพริกสดเนาะ เฮามีพริกสด เฮาจะไปโขลกเนาะจ้ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดหลายเผ็ดหน่อย อันนี้ก็จะมีน้ำพริกเผาแบบเผ็ดมาก แบบบ่เผ็ดก็มีเนาะ อันนี้เผ็ดมากเพราะว่าดามักเผ็ดเนาะ แล้วก็ซอสศรีราชา แล้วก็แม่พลอย บ่แม่น บ่แม่น น้ำจิ้มไก่ธรรมดา เพราะว่าถ้าเฮาต้องปรุงรสเอง เฮาต้องใส่น้ำตาลนู่นนี่นั่น อันนี้เฮาใส่น้ำจิ้มนี่โลด แล้วก็น้ำปลา แค่นั้นเองจ้ะ อ้อ แล้วก็ต้องมีน้ำมะนาวด้วยจ้ะ น้ำมะนาว ก็มีตะไคร้หั่น แล้วก็หัวหอมหั่นไว้ ไว้โรยเนาะ ให้มันหอมชื่นใจ หลังจากเฮาได้ตีนไก่มาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้พี่น้อง เฮาบ่ต้องเอาไปลวกอีกแล้ว เพราะว่าเพิ่นนั่นเทิงต้มเทิงหยังมาแล้วเรียบร้อย ไม่อย่างนั้นคันเฮาอยากล้างน้ำอุ่น เฮาก็ล้างได้เนาะ เบิ่งเด้ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดมาแบบสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเฮาก็มาโขลกพริก ดานี่ใส่ 3 เม็ดเนาะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่ารุ่นนี้มันแบบเผ็ดมาก เพราะว่าเฮายังจะใส่อันน้ำพริกเผาที่แบบว่ามันเผ็ดอีกอยู่ โขลกพริกเรียบร้อย เฮาก็ใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่น้ำมะนาวแล้วเฮาก็จะใส่แม่นหยัง น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาเนาะ แล้วเฮาก็ไปผสมมันดีๆ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็จะใส่ศรีราชา นี่ โน อันนี้ใส่น้ำจิ้มไก่ก่อน หรือว่าศรีราชาก็ได้ เดี๋ยวก็เอาศรีราชาลงไป ทั้งน้ำจิ้มไก่ทั้งศรีราชา มันจะเป็นน้ำขึ้นมาแม่นบ่ล่ะพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้โขลกพริกใส่น้ำตาลเนาะ คันเฮาบ่มีน้ำจิ้มไก่ เฮาก็โขลกพริกใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่อิหยังลงไป เฮาใส่น้ำศรีราชาละ เฮาก็เพิ่มน้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลาแล้วเฮาก็ชิมรสชาติว่าเฮามักบ่ นัวบ่ หวานบ่ เปรี้ยวบ่เนาะ ใครมักเปรี้ยวก็เพิ่มน้ำมะนาวลงไป แม่นบ่ล่ะ เออ นั่นล่ะ เสร็จแล้วเฮาชิมรสชาติถูกใจแล้วเฮาก็จะมาปรุง เฮาก็ใส่หอมหัวบัวที่เฮาซอยแล้ว แล้วก็ตะไคร้ เบิ่งแม่พี่น้อง ตะไคร้นี่คือดาแช่แข็งไว้นะ เป็นหัวตะไคร้แช่แข็ง แล้วเอาออกมาจากตู้แข็งแล้วก็มาหั่นเนาะ แล้วก็ผักสดที่เราเตรียมไว้ เฮาสิหั่นหยาบๆ แม่นบ่ล่ะ เพื่อว่าบ่ให้มัน นั่นล่ะจ้ะ เสร็จแล้วก็ทุกอย่างผสมลงอ่าง อ่างนี่ต้องให้มันใหญ่ๆ หน่อยหนึ่ง มันจั่งคนได้สบายเนาะ นี่ แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดลงไป แล้วเฮาก็ขยำ ขยำ ขยำนิดนึง ช่วงนี้เฮาขยำได้อยู่ ให้มันเข้าน้ำ เข้ารสชาติ ให้มันเข้าตีนไก่ดีๆ น่ะนะ นั่นแหละ แล้วมันก็จะเห็นบ่ มีน้ำซอสของมันออกมาประมาณนี้ แล้วเฮาก็ซิมเบิ่ง ถ้าเฮาซิมถูกใจเฮาแล้ว นัวแล้ว หวานแล้ว เปรี้ยวแล้ว เผ็ดแล้วก็โอเค เป็นอันว่าเสร็จพี่น้อง แล้วเฮาก็โรยหอมสดลงไป ก็เรียบร้อย สำหรับเป็นอาหารกับแกล้ม แบบระหว่างเพื่อนๆ กินแกล้มเบียร์ แกล้มเหล้า แกล้มอิหยังกันก็ว่ากันไปแหละเนาะ ตีนไก่ฝรั่งเศสนี่เพิ่นจะขายเป็นกิโลเนาะจ้ะ เฮาก็ไปซื้อเป็นกิโล บ้านไอดาก็ยังมีขาย เพราะว่าญาติดาเพิ่นก็เตรียมมาขายเด้อ ผู้ใดสนใจแชทมาเด้อ นี่มีการโฆษณาขายตีนไก่อีกว่าพี่น้อง เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน สำหรับชามนี้อันดาเฮ็ดนี่เนาะ ใส่ได้สองจานใหญ่ ไม่อย่างนั้นก็สี่จานเล็กนะคะพี่น้อง เฮาไปซื้อเพิ่นก็หลายตังค์เด้ ไปซื้อเพิ่นนี่เพิ่นสิใส่ผักหอมหลายกว่าตีนไก่อีกเด้พี่น้อง นั่นแหละ เอาเป็นว่าเอาไปๆ มาๆ เหมือนกับว่าเรากินยำผักอย่างนั้นแหละ มีแต่อันหัวหอมใหญ่ ใบอันสะระแหน่นู่นนี่นั่นเต็มชาม ก็ธรรมดาเนาะ เพราะว่าร้านอาหารเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ต้องอยากได้กำไรแม่นบ่ล่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา อันเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็เต็มแม็กซ์ไปเลย ใส่แบบ นั่นแหละ สำคัญที่สุดคือเราทำกินเองอร่อยสะอาดอีกพี่น้อง ผักเฮานี่ล้างแล้วล้างอีกแม่นบ่ล่ะ แบบนี่เห็นไหม หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่เรียบร้อยง่ายๆ ชีวิตสบายๆ เมืองนอกบ่ได้มีหยังยากพี่น้อง นี่อย่างนี้จานนี้นะคะ ไปซื้อเพิ่นก็หลายเหรียญอยู่เด้นี่พี่น้อง นี่จานเท่านี้ได้กินกันสองคน คนละสามคำหมดได้นี่ อย่างน้อยก็ 12 ยูโรได้นี่นะ เห็นบ่พี่น้อง สำหรับไอดานี้สำหรับเพื่อนๆ เด้อ แวะมาได้นะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า